มาดูปัญหาของสมาคมกีฬาขี่ม้าค่ะหลังจากที่นายอธิปรัฐ กาญจนสุวรรณยื่นสตง.ให้ตรวจสอบการเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยงของสมาคมขี่ม้าแล้วยังเดินหน้าฟ้องร้องคดีอาญาในคดีปลอมแปลงเอกสารค่ะ ก่อนหน้านี้นายอธิปรัฐ กาญจนสุวรรณอดีตนายกสมาคมกีฬายิงปืนแห่งประเทศไทยและในฐานะสมาชิกสโมสรของสมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทยได้ยื่นหนังสือร้องเรียนสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเพื่อขอให้ตรวจสอบการเบิกจ่ายงบประมาณที่สมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทยได้รับจากการกีฬาแห่งประเทศไทยในการเตรียมนักกีฬาและแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเจ็ด ที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะล่าสุดเผยว่าครั้งนี้ได้รับมอบหมายจากนักกีฬาขี่ม้าบางคนให้เป็นผู้ดำเนินการฟ้องคดีอาญาเพราะมีการเบิกเบี้ยเลี้ยงให้กับผู้ที่อ้างว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติถือเป็นการปลอมแปลงเอกสารและปลอมลายมือชื่อของนักกีฬาหลายคนค่ะ
เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยนักกีฬาได้ข้อมูลที่แท้จริงว่าตัวเองเนี่ยถูกเอาชื่อไปอ้างก็พอรับได้แต่ถึงขั้นที่ปลอมลายมือชื่อ แล้วก็ไปเบิกเงินจากการกีฬาประเทศไทยเขาเริ่มรับไม่ได้มันก็เลยนำไปสู่การฟ้องร้องเป็นคดีอาญาปลอมแปลงลายมือชื่อกันครับ
จากการตรวจสอบของ ThaiPBS ก่อนหน้านี้นะคะก็พบว่านางภคินีพันธาภายืนยันว่าได้รับค่าเบี้ยเลี้ยงไม่ครบถ้วนตามสิทธิ์ที่ควรจะได้รับส่วนนายอธิปรัฐอ้างว่าการแข่งขันในครั้งนั้นมีนักกีฬาเดินทางไปแข่งขันจริงทั้งสิ้น สิบเอ็ด คนแต่ว่ามีรายชื่อนักกีฬาที่รับเบี้ยเลี้ยงเกินมาหนึ่งคนค่ะ ที่ผ่านมาพบว่ามีหลายครั้งที่สมาคมได้รับสิทธิ์จากนักกีฬาให้รับเบี้ยเลี้ยงแทนนะคะเนื่องจากว่าบางคนต้องเก็บตัวในต่างประเทศแต่การตรวจสอบที่เกิดขึ้นครั้งนี้อาจเป็นเพราะไม่มีใบมอบอำนาจนะคะเลยทำให้ถูกมองว่ามีความไม่โปร่งใสเกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายสมาคมรวมถึงขี่ม้านายอธิปรัฐชี้ว่าสาเหตุส่วนหนึ่งเป็นเพราะกกทยังไม่ได้ออกกฎหมายลูกมารองรับชัดเจนทำให้การควบคุมสมาคมกีฬาไม่มีมาตรฐานและเกิดสูญญากาศในการใช้อำนาจของกกทค่ะ
แต่ในช่วงที่กฎหมายลูกไม่เกิดเนี่ยนะครับมันก็เกิดสุญญากาศในการใช้อำนาจของกกท เพราะฉะนั้นเนี่ย เริ่มต้นที่กกทก่อน ขอให้มีหลักยึดแน่นๆมั่นๆนะครับว่าเวลาคุณจะวินิจฉัยเรื่องใดก็ตามแต่เนี่ยให้มีมาตรฐานเดียวกันได้ไหมไม่ใช่ว่ามาตรฐานของคุณขึ้นอยู่กับบุคคล ที่เข้ามาเนี่ย ใช้อำนาจหรือความสัมพันธ์ส่วนตัวขอให้คุณทำ
ที่มาของปัญหาสมาคมกีฬาขี่ม้านะคะเกิดจากสโมสรสมาชิกบางส่วนไม่พอใจการบริหารงานของคณะกรรมการชุดปัจจุบันโดยการประชุมแก้ไขข้อบังคับที่ผ่านมาได้สร้างความขัดแย้งมากขึ้นเพราะฝ่ายหนึ่งอ้างว่าสมาคมแก้ไขข้อบังคับไม่เป็นไปตามมติที่ประชุมในขณะที่ทางสมาคมมองว่าการแก้ไขบางส่วนเกิดขึ้นในวาระเสนอแนะและเป็นการพิมพ์ตกหล่นเท่านั้นซึ่งกกทเคยเรียกไกล่เกลี่ยไปแล้วแต่ไม่สามารถคลี่คลายปัญหาได้ค่ะ